สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ เรื่องการงาน Six of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการงานของคุณค่ะ วันนี้เราอาจจะคาดหวังไว้แบบนึง แต่ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ ดูเหมือนกับได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้อาจจะเรื่องของงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลตามที่เราต้องการนะคะ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการไว้นะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ Three of Cups ขึ้นมาค่ะ มีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองเรื่องการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการเฉลิมฉลองก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่ามีการกินเลี้ยงนะคะ หรือว่าไปดื่มไปกินกันก็ได้นะ มีโอกาสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ The Fool ขึ้นมามีโอกาสเจอกับคนที่เป็นชาวราศีกุมนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่เริ่มต้นความสัมพันธ์ในลักษณะของการเป็นเพื่อนก่อนนะคะ เข้ามาได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ในมุมของคนที่เป็นมีคู่เนี่ย The Fool ขึ้นมานะคะ ความรักเนี่ยมันเหมือนกับมีโอกาสในการไปเที่ยวเล่นออกเดทกันได้นะคะ หรือว่ามีความที่ทำตัวเป็นเด็กเริ่มต้นอะไรกันใหม่ ถ้าเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ วันนี้จะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เรื่องการงานค่ะ Magician ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณมีทักษะดีในเรื่องของการงานค่ะ คุณสามารถ บริหารจัดการในเรื่องของการงานของคุณได้ดีนะคะ จากทักษะของคุณค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ วันนี้อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเรื่องของความการเงินนะคะ อาจจะเครียดไปหน่อยนะนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ในมุมของความรักค่ะ Eight of Wands ขึ้นมานะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเจอจากการทำงานนะคะทำงานร่วมกันหรือว่าไปเรียนร่วมกันก็ได้นะคะ อีกมุมนึงค่ะ ความรักเนี่ยมันก็คือไปในทิศทางที่ดีได้นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ มีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ เรื่องของการงาน Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ วันนี้คุณเองมีโอกาสที่จะเจอเจ้านายสาย support หรือตัวคุณเองค่ะ อาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนทีมงานของคุณนะคะ ตัว Queen of Cups เนี่ยจริงๆเป็นไพ่ที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่น่ารักคนที่ดีคนหนึ่งนะคะ แต่ในอีกมุมนึงค่ะ เอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดค่ะ ต้องมี limit ของตัวเองด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นมาเอาเปรียบเราได้ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ Nine of Cups ขึ้นมาค่ะ วันนี้เนี่ยแต่มองว่ามันเป็นโอกาสดีๆในการที่ช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าใช้เงินนะคะ แต่มองว่าวันนี้เนาะมันมีโอกาสที่เราค่ะจะ happy นะคะ มีโอกาสในการที่ใช้เงินจับจ่ายใช้สอยนะคะ โดยเฉพาะการกินดื่มจะไปในทางที่ดีค่ะ ในส่วนของ ความรักนะคะ Seven of Swords ขึ้นมานะคะ แล้วอีกอันนึงเป็น Five of Cups คนโสดอะค่ะ วันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังสแกมเมอร์ ระวังคนที่เราแอบชอบเนี่ย เขาอาจจะไปมีคนอื่น หรือว่าคนที่เราสนใจก่อนหน้านี้ค่ะ เราอาจจะมาเจอว่าเขาไม่เป็นอย่างที่เราหวังนะคะ อาจจะมีความผิดหวังเสียใจได้ ในอีกมุมนึงค่ะสำหรับคนมีคู่ Seven of Swords ต้องระวังการ โกหกหลอกลวงมีชู้มีกิ๊กนะคะ ขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่เนาะแล้วก็ Five of Cups ขึ้นมาค่ะ บางครั้งอะสิ่งที่คุณเจอค่ะ เรื่องที่คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ในวันนี้มันอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณรู้สึกกลุ้มอกกลุ้มใจเนาะ Five of Cups อะค่ะบ่งบอกถึงภาวะดราม่าเสียใจนะคะ แต่สิ่งที่อยากให้ลองดูให้ดีนะคะก็คือ5ถ้วยเนี่ย3ถ้วยล้มไปแล้ว แต่ยังมี2ถ้วยที่ตั้งดิ่งอยู่นะคะ ฉะนั้นความดีของแฟนคุณก็ยังมีค่ะ ฉะนั้นกลับไปพูดคุยกันให้ดีนะคะ ลองเคลียร์กันดูค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามนะคะ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ